พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นอกเหนือจากนั้นนักกรรมฐานปฏิบัติธรรมเท่านั้น หรือผู้มีกิจกรรมดีแล้วมีผู้บุญวาสนาจะได้รับพระราชทานนี้ไป เป็นมหามงคลในบ้านของท่าน ต่อไปเยี่ยงพระบาทของพระพุทธเจ้า เอาไปไว้ในบ้านได้บ้านนั้นจะมีแต่ความสุขอยู่เย็นเป็นสุขทั้งลูกหลาน สู่สถานการณ์ต่อไปวันนี้เป็นวันแจก พรุ่งนี้เป็นวันแจกไม่ได้ พรุ่งนี้ต้องจ่าย วันนี้แจกพรุ่งนี้ต้องจ่าย จ่ายหรือจ่ายปัญญาออกไปใช้ จ่ายเงินไปใช้เป็นประโยชน์ในครอบครัวของตนวันนี้วันแจกพรุ่งนี้วันจ่าย ต้องจ่าย ไฟฟ้าอัดไว้มากต้องจ่ายต้องมีชาร์จมีสตาร์ท ไฟฟ้าท่านจะเกิดพลังงานให้เกิดกุศลผลบุญของท่านเองผู้มีบุญแล้วก็อย่าปลาลมนี่แหละราชรถทรงด้วยสง่านตาหน้าสง่านสวยงามมากใช่แล้ว นี่แหละคนถอยยังคล่องอยู่ผู้มีปัญญาหาข้องไม่
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง